บางคนนะคะ เคยชินกับการใช้สบู่ที่อาบแล้วผิวแห้งผิวตึง รู้สึกว่าอาบแล้วรู้สึกสะอาด ล้างแล้วสะอาด ซึ่งนั่นนะคะ ผิดค่ะ ยิ่งเราอาบน้ำแล้วฟอกสบู่ล้างแล้วผิวตึงมากขึ้นเท่าไหร่ นั่นแสดงว่าผิวของเราเสียความชุ่มชื้นนะคะ สบู่
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ปัญหาผิวแห้งผิวคันในวัยทองไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาผิวแห้งจนอักเสบ เพราะเกิดจากการเกาเนื่องจากผิวนั้นแห้งมาก คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้วัยทองมีปัญหาผิวแห้งผิวคันมันเกิดจากอะไร และวิธีดูแลป้องกันแก้ไขทำอย่างไรบ้างนะคะ สาเหตุหลักที่ทำให้ผิวเริ่มเหี่ยวย่นของสาววัยทอง เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ผู้หญิงไทยจะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเมื่ออายุ ห้าสิบเอ็ด ปี โดยร่างกายจะหยุดผลิตไข่ค่ะ ซึ่งฮอร์โมนที่ส่งผลทำให้ผิวหนังเริ่มเหี่ยวมีริ้วรอยก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน เพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ จะส่งผลกับคอลลาเจนและอิลาสตินของผิวทำให้ผลิตน้อยลงค่ะ ในวัยใกล้หมดประจำเดือนนะคะ ก็คืออายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเอสโตรเจนจะลดลง ขณะที่รังไข่ผลิตไข่น้อยลง การผลิตไข่ไม่ปกติค่ะ และความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกก็จะลดน้อยลงค่ะ ในวัยหมดประจำเดือนนะคะ เอสโตรเจนจะน้อยมาก เยื่อบุมดลูกจะบาง ไม่มีการผลิตไข่ ไม่มีการผลิตโปรเจสเตอโรน ประจำเดือนก็จะหมดไปค่ะ โดยผู้หญิงที่ประจำเดือนหมดก็จะพบว่าจะมีปัญหาเรื่องผิวพรรณค่ะ ผิวจะแห้งนะคะ ผิวเหี่ยว มีริ้วรอย การดูแลตัวเองเพื่อป้องกันผิวแห้งและหลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดอาการผิวแห้งนะคะ หนึ่งนะคะ การอาบน้ำนะคะ การเลือกสบู่ในการอาบน้ำอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วผิวของเราเนี่ยนะคะ จะมีค่า พี เอช เป็นกรดอ่อนๆ ประมาณ ห้าถึงห้าจุดห้า นะคะ และสบู่ที่เลือกใช้ก็ควรจะมีค่า พี เอช ที่พอเหมาะกับผิวของเรานะคะ คือมีค่า พี เอช เป็นกรดอ่อนๆ วิธีสังเกตก็คือถ้าสบู่นั้นมีค่า พี เอช เหมาะสมกับผิวของเรา เวลาเราอาบน้ำเนี่ย ผิวเราจะไม่แห้ง ไม่ตึง ผิวจะมีความลื่น ชุ่มชื้น บางคนนะคะ เคยชินกับการใช้สบู่ที่อาบแล้วผิวแห้ง ผิวตึง รู้สึกว่าอาบแล้วรู้สึกสะอาด ล้างแล้วสะอาด ซึ่งนั่นนะคะ ผิดค่ะ ยิ่งเราอาบน้ำแล้ว ฟอกสบู่ล้างแล้วผิวตึงมากขึ้นเท่าไหร่ นั่นแสดงว่าผิวของเราเสียความชุ่มชื้นนะคะ สบู่นั้นมีค่าเป็นด่างมากเกินไป ต้องเลือกใช้สบู่ที่อาบแล้วรู้สึกว่าผิวยังนุ่มชุ่มชื้นลื่นอยู่นะคะ ล้างแล้วยังรู้สึกลื่นๆนะคะ นั่นแสดงว่าสบู่นั้นนะคะ เคลือบอยู่ที่ผิวของเรา ทำให้ผิวของเรานะคะ ไม่สูญเสียความชุ่มชื้นค่ะ สองนะคะ หลังอาบน้ำควรทาโลชั่นทันทีค่ะ ทั้งเช้าและเย็นนะคะ ยิ่งทาในขณะที่ผิวยังชื้นๆ ยังมีน้ำติดอยู่บ้าง อันนี้ยิ่งดีค่ะ เพราะโลชั่นจะเป็นตัวช่วยเคลือบผิว กักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวของเรา วิธีเลือกโลชั่นนะคะ ไม่ควรเลือกโลชั่นที่มีน้ำหอมเป็นส่วนผสม เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้และยิ่งทำให้เกิดอาการคันได้ค่ะ สามนะคะ งดการอาบน้ำอุ่นหรือแช่น้ำเป็นเวลานานๆค่ะ ยิ่งอาบน้ำอุ่นมากเท่าไหร่นะคะ ความร้อนในน้ำจะยิ่งดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวของเรา และถ้ายิ่งใครนะคะ ชอบแช่น้ำแช่ในอ่างน้ำนานๆ จะยิ่งทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะอาบน้ำธรรมดานะคะ อาบปกติไม่ต้องแช่น้ำนาน แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำอุ่นค่ะ สี่นะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอม เพราะแอลกอฮอล์นะคะ จะทำให้ผิวแห้ง และเสี่ยงต่อการแพ้เกิดการอักเสบ อาการคันได้ค่ะ ห้านะคะ หลีกเลี่ยงการเกาบริเวณที่คันนะคะ ถ้าคันมากก็ให้ใช้วิธีการลูบเอานะคะ เพราะถ้ายิ่งคันยิ่งเกา ผิวหนังก็จะยิ่งถลอก ยิ่งเกิดอาการอักเสบค่ะ หกนะคะ เลือกเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วโปร่งสบายค่ะ ไม่ทำให้อับชื้นนะคะ เพราะถ้ายิ่งอับชื้นมากเกินไปก็จะยิ่งทำให้เกิดอาการคันค่ะ แล้วก็ควรเลือกเนื้อผ้าที่นิ่มๆ ไม่เกิดอาการระคายเคืองนะคะ เพราะผิวบอบบางของวัยที่หมดประจำเดือนวัยทองผู้สูงอายุเนี่ย ผิวจะบอบบางกลับไปเป็นเหมือนเด็กทารกเลยค่ะต้องเพราะฉะนั้นต้องเลือกเสื้อผ้าที่มีเนื้อสัมผัสอ่อนนุ่มแล้วก็โปร่งสบายค่ะ เจ็ดนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังค่ะ อย่างน้อยควรดื่มน้ำวันละ สอง ลิตร หรือประมาณ แปด แก้วค่ะ แปดนะคะ หลีกเลี่ยงการถูกแสงแดดจัดๆเป็นเวลานานๆค่ะ ควรจะใช้ครีมกันแดด ร่ม หรือว่าใส่หมวกนะคะ เมื่อจะต้องออกไปโดนแสงแดด เก้านะคะควรรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ค่ะ แล้วก็อาจจะเน้นไปที่อาหารที่มีเอสโตรเจนสูงนะคะ เช่นนมถั่วเหลืองค่ะ เพราะในนมถั่วเหลืองนะคะ จะมีไอโซฟลาโนนที่มีคุณสมบัติคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็ยังมีเลซิตินค่ะ ซึ่งช่วยบำรุงสมอง เพิ่มความจำ ลดไขมัน แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลได้ ทริคในการรับประทานนมถั่วเหลืองให้ได้ประโยชน์นะคะ แนะนำว่าให้ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ในขณะที่ท้องว่างอาจจะเป็นก่อนอาหารอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง หรือหลังอาหาร สอง ชั่วโมงค่ะ เพราะว่านมถั่วเหลืองนะคะ มีไฟเบอร์ที่ค่อนข้างจะย่อยยาก ถ้าหากว่ารับประทานพร้อมอาหารอาจจะทำให้ท้องอืดได้ แล้วก็อาจจะทำให้การย่อยแล้วก็ดูดซึมอาหารมื้อนั้นน้อยลงค่ะ หรืออาจจะเลือกเป็นดื่มน้ำมะพร้าวก็ได้นะคะ เพราะว่าในน้ำมะพร้าวมีสารไฟโตเอสโตรเจนที่มีโครงสร้างคล้ายกับเอสโตรเจนเหมือนกันค่ะ แต่อาจจะมีฤทธิ์อ่อนกว่า หรือจะเป็นน้ำมะม่วงสุก กุยช่าย เนื้อปลา ถั่ว ข้าวซ้อมมือ มันฝรั่งนะคะ รวมทั้งเมล็ดธัญพืช เช่น เมล็ดลีนิน เมล็ดฟักทอง เมล็ดงา เมล็ดทานตะวันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่สาวทั้งหลายที่เข้าสู่วัยทองแล้วเจอกับปัญหาผิวแห้งผิวคันนะคะ หากสาวๆมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ